พีช พชร ในวันนี้มองเห็นเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน หลังจากที่สร้างประสบการณ์ชีวิตในการทำงานมาหลากหลายบทบาท จึงวางแผนชีวิต เสริมสร้างความรู้เพิ่มเติมด้วยการเตรียมตัวไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษในเดือนหน้า ส่วนแผนทางธุรกิจ ผู้บริหารไฟแรงคนนี้บอกว่าสำหรับแบรนด์โปเตโต้คอร์เนอร์เราก็เตรียมไปเปิดที่ต่างประเทศ รวมทั้งข้าวโซอิที่ตนอยากเปิดประตูให้คนอื่นๆ เชื่อว่าแบรนด์ไทยสามารถไป global ได้ ซึ่งมันจะดีกับอุตสาหกรรมทั้งหมด ส่วนธุรกิจครอบครัวตอนนี้เขามีทีมที่เก่งกว่า ผมรู้สึกว่าประสบการณ์ตัวเองยังน้อย หมายถึงว่าเรายังมีแนวทางของตนเอง ผมคิดว่าก็ปล่อยให้รุ่นพ่อเขา run ไปก่อน แล้วเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่อยากเข้าไปแบบเพราะเราเป็นลูกคนนี้ ผมอยากให้เรารู้สึกว่าเข้าไปในฐานะเราทำงานมานาน แล้วทุกคนก็อยากทำงานกับเรามากกว่า เพราะเราเป็นใคร สุดท้ายถ้ามีโอกาสก็คงเข้าไปช่วยงาน เพราะเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กครับ ความตั้งใจของเถ้าแก่น้อยคนนี้